ครับผม นิรันดร์ ปัชชาลีนะครับเนาะ งานบวชงานหยังกะผมนี่แหละครับ นิรันดร์ ปัชชาลี ซายคาเล็คคอร์ดกับผม เฮ็ดเองผม กะเพิ่นกะ มันสิไปเว้าแบบกลับกันนะ ว่าผมเป็นลูกยายรุ่นจั่งซี้นะ แต่ทางเพิ่นน่ะเป็นยายใบจั่งซี้นะ เพิ่นสิเว้าไปตั๋วเขาทางผู้หญิงอะนะครับนะ แต่มันเล่นบ่เลิกอะนะครับนะ อิด หรืออิดนุ หรือนุนี่ หมู่สมัยเรียนต่างบ้านเขาสิเอิ้น แล้วแต่บางคนก็เอิ้นนุนะ บางคนก็เอิ้นอิดนุ บางคนก็เอิ้นอีดนะครับ คนเดียวกันนะครับ ผมบวชสองกองนะครับนะ กองหนึ่งบวชให้น้า กองหนึ่งก็หดเอาหม่อมวิทย์นะ ฉายาครับ นามสกุลลาวก็ปัชชาลีนั่นแหละ แต่เขา อันฉายาหยังสุจิหยังเขาเอิ้นฉายาพระคนที่บวชไปแล้วนะครับนะ ก็เลย ก็ตอนไปพิมพ์การ์ดก็เลยได้ใส่ฉายาเพิ่นเข้าไปนะครับนะ ให้เข้าใจตรงนั้นนะครับนะ แต่เล่นบ่เลิกไปเว้าให้ผมเสียหายนะครับนะ มื้อเช้านี่ก็คือจั่งผมบอก นี่นะ อ่านเบิ่งนะครับ ผมไปเฮ็ดได้ดิ นี่แอบอ้างใส่อีหยังนี่ นี่ บ่แม่นแนวเว้าเล่นเด้ ผมเสียหายเด้ ผมเฮ็ดคลิปมา ผมสร้าง เฮ็ดค่าย เฮ็ดเพลง เฮ็ดหยังมา ผมก็ทำมาบ่แม่นน้อยๆ ก็น้อยๆ ผมทำมาแต่โดนแล้วนะ สิมาบอกผมเสียหายเพื่อจะหลอกลวงเอาเงินทางผู้หญิงสิ มันบ่ได้เด้ครับ ผมเสียหาย ผมเด้ ผมเฮ็ดมาตลอดเด้ ผมใช้เงินใช้หยังของผมนะครับนะ หรือสิไปหลอกลวงตั๋วผมจั่งใดครับ มันลำบากเด้ อย่าไปหาเฮ็ดอีกนะครับเด้อ